สวัสดีท่านผู้เจริญ
โลกคือมายาแปลว่าไม่จริง เพราะทุกสิ่ง ปรุงแต่งเป็นภาพลวงตา เพราะธาตุทั้งสี่ ปรุงแต่งไปตามเวลาให้ดูเหมือนว่า คุณค่าสมความเป็นจริง
แต่แล้วสุดท้ายหายไปทุกสิ่ง ผิดหวังอย่างยิ่งคว้าอะไรก็ไม่ได้มา
เหมือนเห็นสายรุ้งที่สวยงามตา แต่พอเข้าหาคว้าอะไร ไม่ได้เลย
เก่งงามเพราะขันคนงามเพราะแต่ง
เมื่อยาปรุงแต่งให้ดูสวยงามสดใส
ดุจนางเทพีที่สวยดังใจ
ไม่นานเท่าไรผิวเหี่ยวย่นทนไม่ได้เลย
อย่าได้หลงยึดติดในมายาเป็นอนิจจาทนทุกอัตตาไม่ได้
ไม่ต้องยึดถือแล้วจะสบายไม่อยากสูญหายจิตสบายเพราะไม่ได้ยินดี
เก่งงามเพราะขันคนงามเพราะแต่ง
มายาปรุงแต่งให้ดูสวยงามสดใส
ดุจนางเทพีที่สวยดังใจ
ไม่นานเท่าไรผิวเหี่ยวย่นทนไม่ได้เลย
อย่าได้หลงยึดติดในม ยาเป็นอนิจจาทนทุกข์อัตตาไม่ได้
ไม่ต้องยึดถือแล้วจะสบาย มายาสูญหายจิตสบายเพราะไม่ได้ยินดี
ธรรมชาติเอาธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมาปรุงแต่งกัน หรือแม้แต่มนุษย์และสัตว์ก็เอาวัตถุธาตุมาปรุงแต่งกัน แล้วเราก็หลงยึดติดในภาพมายาเหล่านั้น เหมือนเราเห็นพยับแดดก็ดี เห็นสายรุ้งก็ดี พอเดินเข้าไปไกลๆมันก็หายไป หรืออย่างสุภาษิต ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง มันก็เป็นมายาที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาให้หลงรักหลงชอบ แต่ผลสุดท้ายของเหล่านี้ก็เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทนอยู่ไม่ได้ ถ้าเราพิจารณารู้เข้าใจ ไม่ต้องไปรักไปหลงมันตั้งแต่แรก เมื่อสิ่งที่เป็นมายาดับสลายไป เราก็จะไม่ทุกข์เดือดร้อนอะไร เพราะไม่ได้หลงมันตั้งแต่แรก
ศีลกายสงบเหมือนเคารพในความดีแต่ใจมันยังมีเล่ห์เหลี่ยมที่ปรุงแต่งไปจิตยังฟุ้งอยู่ใจนึกสู้ตั้งสติได้สมาธิของจิตไว้เพื่อไม่ให้กิเลสผ่านสมาธิยกตัวออกจิตมันบอกจะฟุ้งซ่านกิเลสเริ่มทำงานเป็นตัวการความทุกข์ใจวิปัสสนาน้อมนำจิตตรงพิชิตกิเลสลง ลงพิจารณาตายลักลง ลงที่ใจให้ภัยผ่าน ปัญญารู้แจ้งจริง เห็นนิมิตรู้แจ้งธรรม สมุทัยต้นเหตุตั้งพึ่งอย่าทำกรรมอีกเลย ศีลกายสงบเหมือนเคารพใน ความดีแต่ใจมันยังมีเล่ห์เหลี่ยมที่ปรุงแต่งไปจิตยังฟุ้งอยู่ใจนึกสู้ตั้งสติได้สมาธิของจิตไว้เพื่อไม่ให้กิเลสผ่านสมาธิยกตัวออกจิตมันบอกจะฟุ้งซ่านกิเลสเริ่มทำงานเป็นตัวการความทุกข์ใจวิปัสสนาน้อมนำจิตต้องพิชิตกิเลสลง ลงพิจารณาตายลักลง ลงที่ใจไพ่พาน ปัญญารู้แจ้งจริง เห็นนิมิตรู้แจ้งธรรม สมุทัยต้นเหตุตั้งพึ่งอย่าทำกรรมอีกเลย ปัญญารู้แจ้งจริง เห็นนิมิตรู้แจ้งธรรม สมุทัยต้นเหตุตั้งพึ่งอย่าทำกรรมอีกเลย
เพลงเขาบอกว่า ถึงแม้ศีลจะควบคุมร่างกายให้สงบ แต่กิเลสในจิตใจ ก็ยังฟุ้งซ่านอยู่ จึงต้องมีสติสมาธิข่มจิตไว้ไม่ให้ฟุ้งซ่าน แต่พอออกจากสมาธิ จิตกิเลสมันก็กลับมาฟุ้งได้อีก เหมือนหินทับหญ้า พอยกหินออก หญ้าก็งอกขึ้นมาใหม่ได้อีก เราจึงต้องเจริญวิปัสสนา เพื่อถอดถอนกิเลสออกจากใจ โดยการพิจารณาเห็นความเป็นจริงของไตรลักษณ์ในสิ่งที่ใจไปอุปทานยึดถือ ซึ่งก็คือสมุทัยนั่นเอง เมื่อละสมุทัยได้ ผลกรรมที่จะทำให้เกิดทุกข์มันก็ไม่มี ส่วนศีลแปดนั้น มีไว้เพื่อควบคุมกิเลสกามารมณ์ไม่ให้ฟุ้งซ่านไปกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใดๆ ฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติละกิเลสเพื่อความหลุดพ้นก็ต้องถือศีลแปดขึ้นไป โชคดีมีความสุข อายุวัณโณ สุขัง พลัง สิ่งที่ข้าพูดไป เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี เพราะข้าเป็นฤๅษีขี้โม้ ฮ่าฮ่าเติด
ธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีโทษกับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาได้ศึกษาธรรม ชีวิตก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เป็นเรื่องจำพวกเราจงชักนำเพื่อนๆมาทำสับหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ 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 ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์